วันนี้มาอัปเดตเส้นทางการเดินทางนะครับ จาก บ้านตลาดเก่า อำเภอเมืองกระบี่เพื่อเดินทางไปยังท่าเทียบเรือบ้านหัวหินอำเภอเกาะลันตาครับ โดยใช้ถนนเส้นทางเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าไปทางอำเภอเหนือคลอง ถนนเป็นปันพลือนะครับเรามาอัปเดต สถานการณ์ล่าสุด โดยเทปได้บันทึกในวันที่8กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ในบริเวณของในส่วนของจังหวัดกระบี่นะครับ ตำบลกระบี่น้อย การก่อสร้างเส้นทางนะครับ การขยายถนนของ จังหวัดกระบี่ โดยเฉพาะช่วง ตัวเมืองกระบี่ไปยังอำเภอเหนือคลองนะครับ การ ปรับปรุงถนน ขยายถนนในตอนนี้นะครับ ก็เป็นการ ปรับพื้นที่บางช่วงก็ยังทำเรื่องของท่อนะครับท่อสี่เหลี่ยม ข้างถนนบางช่วงก็ได้มีการลาดยางผิวหน้ายางกันไปบางเหลว บางช่วงนะครับเป็นการปิดถนนเลือเส้นทาง สัญจรเพียงเส้นทางเดียวเราก็ เว้นนะครับเว้นระยะการเดินทางนะครับเว้นระยะของรถให้มัน เพื่อที่จะให้การจราจรมันคล่องตัวนะครับเราอย่าไปเบียดในช่วงที่ว่ามันเป็นทางแคบ กระบี่อยู่ในช่วงพัฒนาระบบ การ คมนาคม โดยเฉพาะทางถนนนะครับ และก็ทางอากาศก็มีการปรับปรุงในส่วนของสนามบิน ช่วงนี้เป็นเมืองที่กำลังพัฒนา หลังจากที่ว่าห่างหายการพัฒนาไปค่อนข้างมากนะครับ มาในปีนี้และก็ปีหน้า ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนากันอยู่ สำหรับการคมนาคมนะครับ การจราจรนะครับพอเรามาถึงบริเวณของอำเภอเหนือคลองครับ อำเภอเหนือคลองนี้ถ้าว่าเคยมา ผ่านนะครับโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยครับ ก็มีการจราจรที่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับและก็อาจจะติดขัดในบางช่วงด้วย การก่อสร้างก็มาถึงจุดที่ แยกอำเภอ เขาพนมนะครับ มีการก่อสร้างทำให้การจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะ หนาแน่นการเดินทางก็ไม่คล่องตัวสักเท่าใดนะครับ โดยเฉพาะบริเวณตลาดเหนือคลองนะครับถึงแม้ว่าโครงการจะมาไม่ถึง บริเวณนี้นะครับ การจราจรการเดินทางเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากตะคิด ผ่านบริเวณตลาดเหนือคลองนะครับแนะนำให้ทุกคนนี้ชิดเลนขวานะครับเพราะเลนซ้ายนี้ การจราจรนี่ค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับเพื่อเลนขวานี่มันผ่านตลอดนะครับโอกาสติดมันน้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็ขับไปยัง ถนนเพชรเกษมเนี่ยครับเพื่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอคลองถม ใช้เวลาก็ไม่นานนะครับ สองข้างทางเนี่ยครับมีจุดที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เวกันก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนบ้างรับประทานอาหารกันบ้างนะครับมีหลายร้านให้เลือกกัน ใครไปเลวัวชนก็เลยได้นะครับของเหนือคลองมีสนามชนวัวชนโคนะครับ ช่วงเหนือคลองไปเข้าพนมนะครับ ปริมาณการจราจรนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเราก็สามารถทำเวลาได้ แล้วก็การเดินทางนี่คล่องตัวด้วยนะครับในการที่จะขับขี่บริเวณนี้แต่ว่าบางจุดนะครับเป็นจุดที่อันตรายสักนิดนะครับอย่าทำความเร็วให้มาก และก็มี ส่วนการตรวจจับความเร็วของเจ้าหน้าที่เข้าด้วยนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่จะมาในเมืองหรือว่ามาเหนือคลองครับจากคลองถมมา บริเวณทางโค้งนะครับค่อนข้างที่จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับเส้นนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ยลดความเร็วลงบ้าง ในช่วงที่ว่าเข้าโค้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะผ่าน ในส่วนของ บ้านบางพึ่งนะครับบ้านบางพึ่งก็เช่นเคยนะครับคือมี การ ที่จะไปพักผ่อนนะครับมีที่พักมีไร่นะครับแล้วก็ลงแช่น้ำร้อนก็ได้ มีซ้ำ สถานที่ให้ได้เลือกกันนะครับ มีทางของหมู่บ้านทางของ เอกชนนะครับเอกชนก็ซ่องแห้งแล้วก็มีที่พักผ่อนนะครับ เพื่อให้คนเดียวเดินทางเนี่ยได้มาผ่อนคลายพักผ่อนแล้วก็ขึ้นเครื่องลบไป ตาม ที่อยู่กันต่อไปนะครับ ของบริเวณถนนสายนี้ก็มีโรงงานนะครับมีโรงงาน ยาง แล้วก็โรงงานปาล์มทำให้ถนนบางช่วงนี้ครับ ในช่วงที่ว่า รถบรรทุกมันทำ น้ำยางอะไรประมาณนั้นที่ว่าทำให้นนลื่นได้นะครับหรือว่าปาล์มนะครับ ก็ถือว่าทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย ช่วงเส้นทางที่จะไปยังอำเภอคลองถมนี่ครับ ปริมาณรถก็ไม่มากนะครับ รถช่วงที่บางพึ่งลงก็รถเริ่มน้อยลงนะครับ ในช่วงของการเดินทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าออกจากตัวเมืองกระบี่ไปยังอำเภอคลองถมครับ เส้นทางเส้นนี้ก็ ระวังในเรื่องของการหลับในนะครับเพราะว่าจากบางพึ่งไปยังคลองถมนี่ครับ ที่จะ การเดินทางรวมกันเนี่ย จะได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ บริเวณนี้นะครับถ้าว่าเราเลี้ยวทางด้านซ้ายนะครับเราจะไปออก ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นะครับในพื้นที่ของกระบี่ก็คืออำเภอ ลำทับนะครับลำทับก็มีที่เที่ยวไล่แห้งนะครับ ผ่านนะครับเราจะผ่านวัดคลองถมนะครับใครไปเล่ลูกปัดก็แหวกันก็ได้ นะครับ แล้วก็จากคลองถมไป ไว้ สามแยกก็เรียกสามแยกห้วยน้ำขาวระยะทาง10 กว่ากิโลนะครับ ก็ ขับกันไม่ไกลนะครับ คลองถมมีที่ท่องเที่ยวก็หลายแห่งนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้พักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกร้อนสระมรกต หรือว่าจะ ไปแช่น้ำร้อนนะครับสปาคลองถม จังหวัดกระบี่นะครับก็ได้พัฒนาคลองถมนี้ ไล่พื้นที่ด้วยกันนะครับเพื่อให้รองรับกับการท่องเที่ยว ของคลองถม การเดินทางในช่วงนี้นะครับการเดินทางในช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนนะครับมีบางช่วงฝนตก บางช่วงก็ฝนไม่ตกนะครับ การใช้รถการใช้ถนนเนี่ยครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วย เราก็ขับ อยู่ในความเร็วที่เหมาะสมนะครับไม่เร็วเกินไป ถ้าว่าเราช้าเกินไปเราก็ต้องลดนะครับ ให้ เข้าเลนซ้าย เพื่อให้คนที่เขาเรียกว่าเนี่ย ก็ได้วิ่ง ว่าสะดวกนะครับ พอมาถึงจุดตรงนี้นะครับนั่นคือแยกห้วยน้ำข้าวเลี้ยวขวามือนะครับ ไปเส้นทาง ห้วยน้ำข้าวไปยัง บ้านหัวหินนะครับ ระยะทางก็ อย่างอีก หลายกิโลนะครับ เส้นนี้เป็น ในช่วงตรงนี้นะครับ การปรับปรุงถนนเนี่ยครับเขามีการขยายถนน คือสร้างทางเป็นสี่ช่องจราจรนะครับข้างละ2ช่องจราจรไปกลับ กำลังก่อสร้างเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถนนปัจจุบันมัน2เลนนะครับ ขยาย ให้มันเป็น4เลน ก็ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับแต่โอกาสที่จะ4เลนตลอดสายก็ มีค่อนข้างที่จะสูงเพื่อพัฒนา อำเภอเกาะลันตา นะครับให้การเดินทางคมนาคมเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นถนนสายนี้นะครับ จงเพิ่มความระมัดระวังสถิติในการเกิดอุบัติเหตุก็ค่อนข้างที่จะมากอยู่ เนื่องจากเป็นเลนคูสองเลนนะครับแล้วก็รถส่วนใหญ่นะครับจะทำความเร็วนะครับถนนสายนี้เพราะว่า รถที่เดินทางออกเกาะลันตาเนี่ยรีบนะครับถ้ารถในท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใช้ความเร็วเท่าไรนะครับรถ เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนี้หรือว่ารถนักท่องเที่ยวเองค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วนะครับเพราะว่า มันขับ เพื่อจำเวลาอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่านุ่นก็มีความโคดเกี่ยวโค้งนะครับ ต่างๆนาคาบางช่วงก็มีต่างสื่อทำให้ ทำความเร็วกันได้เป็นช่วงระยะเวลานะครับ รถก็บางช่วงที่ว่าแผ่ขึ้นนะครับมาก็ค่อนข้างที่จะมากด้วย สำหรับการ จราจรบนท้องถนนในบริเวณแต่ไส้ ห้วยน้ำขาวไปยังท่าเทียบเรือบ้านหัวหินนะครับ เราผ่านเล่งชุมชนนะครับ ไล่ จุดนะครับ กับความเร็วนี้เราก็ต้องลดเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ตั้งสติในการขับรถนะครับเพราะว่าเส้นนี้ก็ มีทางโค้งเข้ามานะครับ เราจะบ้านชุมชนที่ใหญ่ชุมชนหนึ่งนะครับนั่นก็คือชุมชนบ้านคลองยางนะครับ ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีธนาคารมีเซเว่นก็หลายแห่ง นี่สะพานนี้นะครับเชื่อมระหว่างอำเภอเกาะลันตากับอำเภอคลองถม การขับรถในช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนนะครับ มันก็มีปัญหาในส่วนของฝนตกโปรยปลายนะครับสำหรับคนที่ว่า ขับความเร็วมากๆนี้ครับอาจจะเกิด ถนนลื่นไหลได้นะครับการลดความเร็วลง ช่วงตรงนี้ ก่อนที่ถึงแหล่งชุมชนเราก็ลดความเร็วลงสักนิด เพื่อ ก้าวสู่ที่ชุมชนนะครับ จากจุดนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับเราก็จะถึง ในส่วนของ ชุมชนบ้านหัวหิน จากตรงนี้เราก็จะแยกไปเที่ยวหาดตุงทะเลก็ได้นะครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปสำหรับเคยไปก็ จากตรงนี้ไปก็ไม่ไกลนะครับ ท่าเทียบเรือ บ้านหัวหินนะครับ ในอนาคต ที่ไม่ไกลเกินรอนะครับก็จะเป็น ตำนานนะครับเราว่าสะพาน ข้ามเกาะลันตาโครงการก็เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมที่จะลงเสาเอกปักเสาเข้มอย่างเป็นทางการก็ไม่นานเกินรอนะครับ ปักตอกเข้มบริเวณเลนะครับข้ามเกาะนะครับ ปักตอกเข้ม วางศิลาฤกษ์นู้นก็เริ่มไป บางเหลวนะครับ นี่ก็ โอกาสที่จะ ได้เป็นแลนด์มาร์คเขาว่านะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกระบี่ครับ นั่นคือสะพานเกาะลันตาสะพานที่ข้ามเกาะระหว่างแผ่นดินไปยังเกาะนะครับ เชื่อมเกาะระหว่างเกาะนี้ก็สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือสะพาน สิริลันตานะครับได้สร้างเสร็จ ก็มีการเฉลิมฉลองกันในช่วงปีที่เปิดก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับคนที่จะเอารถลงไปบนเรือนะครับเราก็ต้อง เตรียมนะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเดินทางลงแพขนานยนต์นะครับ ก่อนที่จะถึง ท่าเทียบเรือเขามีจุดในนะครับ สังเกตให้ดีมันจะมีป้ายบอก ระยะ ทางก่อนที่จะถึงท่าเทียบเรือนี่ครับเขาจะบอกไว้ชัดเจนเลย ให้เราเนี่ยได้เข้าไปโดยการเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไป ก็ชำระเงินนะครับผู้โดยสารได้ให้เสร็จสรรพ สำหรับนักท่องเที่ยวนี้ก็ มีอีกราคาหนึ่งนะครับสำหรับคนไทยก็อีกราคาหนึ่ง นั่นคือ การบริการของภาคเอกชนนะครับ การเดินทางนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างในช่วงของฤดูฝนนี้นะครับ เราก็กันเราไปเที่ยวนะครับเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมกันไว้ให้ดี นี่เข้าแล้วนะครับเข้าในพื้นที่นี้ครับด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นจุดที่ นำไป นะครับไปถือตัวหรือว่ารถบรรทุกเข้าไปขึ้นตาชั่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขับผ่าน เพื่อที่จะไปมุ่งหน้าตรงไปลงท่าเทียบเรือนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ลง ไปเกาะลันตาบางคนบางกลุ่มเขาก็มาซื้อของฝากบริเวณนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นของฝากของที่ระลึกนะครับ มาถึงพื้นที่เกาะลันตานะครับ คนที่ไปก็เข้าคิวได้นะครับนั่นนะ เห็นด้านซ้ายมือนี่ครับเป็นคิว ที่จะไปลงบนแพนะครับถึงเจ้าหน้าที่เขาก็จัด เรียบร้อยนะครับ